คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่กันเกม Lucky Neko นะครับ อยู่กันกับ G2GO นะ เราก็มีงบมาที่ 22,700 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้อ free spin นะครับ ไม้ละ 7,500 เลยนะ โอเค ไป ไม่ต้องพูดเยอะ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนๆ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ อ่ะโอเคมาครับเพื่อนๆ scatter มา 2 ตัวนะครับเพื่อนๆ อะไรวะเนี่ย บวกรอบเพิ่มหรือเปล่า บวกรอบเพิ่มหรือเปล่า อีกตัวนึง เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ก็บวกรอบเพิ่มมานะครับ เท่ากับว่าผมได้ free spin 20 รอบนะครับเพื่อนๆ โอเคมาครับ ปั่นแรกนะครับ ก็ได้เป็นพัดมานะครับ 900 บาทนะครับ คูณ 6 นะ อ่ะ มาครับ ปั่นกันต่อเลยนะครับ ก็ได้เป็นซูชินะครับ ได้มาอีก 800 บาท ไปครับ เรามาหมุนกันต่อรัวๆเลยนะครับเพื่อนๆ เหลืออีก 16 รอบ ได้เป็นตัว K นะครับ คูณ 8 มาได้ 320 บาทนะครับเพื่อนๆ อ่ะ แล้วก็ได้อีก 920ได้ตัวคูณเพิ่มมาเป็นคูณ 16 แล้วนะครับ อ่ะ มาครับ คูณ 16 แล้วก็เหลือปั่นกันอีก 14 รอบนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ว้าว ได้ตัวคูณเพิ่มมาอีก 2 นะครับ กลายเป็นคูณ 18 นะครับ แล้วก็มาอีก 2 เป็นคูณ 20 แล้วนะครับ จากนั้นก็ได้เป็น K คูณ 20 เข้าไปได้ 1,924 บาท อ่ะ มาครับ คูณ 30 เข้าไปเป็น 720 แล้วก็ตามมาอีก 1,200 บาทนะคะเพื่อนๆ ได้ big win มา 3,840 นะคะเพื่อนๆ อ่ะ ไปครับ คูณ 26 แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เหลือหมุนกันอีก 7 รอบนะ โห คูณ 26 เข้าไปเป็น 1,020 บาทครับ แล้วก็ตัวคูณเพิ่มเป็นคูณ 40 นะคะเพื่อนๆ อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆ หมุนกันต่อ อ่ะ ได้ตัวคูณเพิ่มมาอีก 2 เป็นคูณ 42 นะครับ แต่ว่าแม่งว่าวนะเพื่อนๆ คูณเยอะก็ไม่ได้ตังค์ K คูณ 44 ได้ 1,760 บาทครับ อ่ะ เราเหลือกันอีก 2 รอบสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ โหย ดอกนี้คูณ 44 ได้มา 2,400 บาทนะครับ big win มา 2,400 บาท อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆ ดอกสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะ ได้ตัวคูณมาเป็น 50 แล้วก็ไม่ได้อะไรนะ ได้มา 11,640 บาทนะคะเพื่อนๆสำหรับไม้นี้นะ คือตัวคูณโคตรเยอะแต่กำไรไม่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ก็กำไรมา 3,000 กว่าบาทเองนะครับ ไปไม้ละ 15,000 นะเพื่อนๆ มาครับ 10 free spin ในรอบนี้กับไม้ละ 15,000 บาท อ่ะ เปิดแรกครับ ได้เป็นตัวคูณครับ กลายเป็นคูณ 4 นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวคูณเพิ่มมาอีกกลายเป็นคูณ 8 แล้วนะ โอ้โห ตัว J คูณ 8 ได้มา 5,760 บาทนะคะเพื่อนๆ big win 5,760 บาทครับ อ่ะ มาครับ อีก 5 รอบนะครับ โอ้โห ตัว A ครับ ได้มา 14,400 บาทนะคะเพื่อนๆ ก็คูณ 14 นะครับ อ่ะ โอเคมาครับเพื่อนๆ เราเหลือหมุนกันอีก 4 รอบนะ ตัวคูณเพิ่มแล้วเป็น 26 นะคะเพื่อนๆ อ่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรมาให้ตัวคูณที่มันหาตังค์เลยนะ โอ้โห คูณ 28 ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคูณ 36 ได้มา 21,160 บาทนะคะเพื่อนๆ ซื้ออีกไม้นะเพื่อนๆ 15,000 บาทเหมือนเดิมนะครับ มาครับ ไปลุยกันเลยนะเพื่อนๆ 10 free spin ในรอบนี้ โอเค เปิดแรกมาคูณ 2 นะครับ ได้มา 120 บาทนะครับ ไปครับ เรายังหมุนกันอีก 8 รอบนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้คูณ 4 อยู่นะครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม้ละ 15,000 นะเนี่ย อ่ะ ตัว K คูณ 4 ครับ 60 คูณ 4 ได้มา 360 บาทนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ได้ตัวคูณมาเพิ่มอีกนะครับ กลายเป็นคูณ 8 นะ โอ้โห มันก็ค่อนข้างจะว่าวอยู่นะเพื่อนๆ อ่ะ ใครที่อยากจะเล่นนะ ก็ลอง add Line เข้ามาเล่นกันได้ที่ @G2GO นะคะเพื่อนๆ อ้าว ตัวคูณเพิ่มมาเป็นคูณ 12 นะครับ แล้วก็ตามมาอีก กลายเป็นคูณ 16 แล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือตัว J คูณเข้าไปได้มา 2,640 บาทนะคะเพื่อนๆ อ่ะ มาครับ อีกหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็คูณ 24 อยู่นะครับ นี่ไง ซูชิคูณเข้าไปนะครับ ได้มา 5,200 บาทนะเพื่อนๆ โอ้โห คูณ 26 นะครับ อ่ะ จบไปแล้วนะครับสำหรับไม้นี้นะครับ ได้มา 8,320 บาท ก็คือขาดทุนนะครับเพื่อนๆ คือว่าเราซื้อไปไม้ละ 15,000 บาทเลยนะ อ่ะ ตอนนี้เราก็ขาดทุนไปประมาณ น่าจะประมาณ 7,000 บาทนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาซื้อกันอีกไม้นะครับ 15,000 บาทเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆ 10 การหมุนฟรีในรอบนี้กับไม้ละ 15,000 บาท เปิดแรกมาได้เป็นคูณ 4 นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เปิด 2 ได้มาอีก 960 บาทนะคะเพื่อนๆ อ่ะ โอเค ตัว A ครับ คูณ 4 เข้าไปได้มาอีก 480 บาท มาครับ อีก 6 รอบนะเพื่อนๆ อ่ะ โอเค ได้เป็นตัว K ครับ ได้มาอีก 640 บาทนะคะเพื่อนๆ คูณ 6 นะครับ ตัว K อีกแล้ว เปลี่ยนเป็นคูณ 10 ได้มาอีก 400 บาทครับเพื่อนๆ แล้วเราก็หมุนกันต่ออีก 4 รอบนะ อ่ะ ว้าว โอ้โห ว้าวอยู่เลย อ่ะ ตัวคูณเพิ่มมาเป็นคูณ 12 แล้วครับเพื่อนๆ ตัว K ครับ คูณ 16 แล้ว 1,280 บาทนะครับเพื่อนๆ โอเค เรามากันถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คูณ 16 ไปนะ 3,840 เออ แม่งดอกสุดท้ายค่อยได้ตังค์นะครับ ก็ได้มา 7,000 กับอีก 600 บาทนะเพื่อนๆ ขาดทุนอีกแล้ว โอเคมาครับ อีกไม้หนึ่งนะ 15,000 เหมือนเดิมไปเลย โอ้ยตาย มาครับ อ่ะเพื่อนๆคนไหนนะที่อยากจะหารายได้จากช่องทางออนไลน์นะครับ ก็เพียงแค่เข้าไปที่เว็บ G2Go นะ แล้วก็ไปคัดลอกลิงก์รับทรัพย์ส่งต่อให้เพื่อนนะครับ หรือว่าคนรู้จักก็ได้นะ ถ้าเขาเข้ามาเล่นเนี่ย เราก็มีรายได้จากส่วนนั้นถึง 1% เลยนะเพื่อนๆ ก็คือพลาดไม่ได้เลยนะครับ คุ้มมากๆ อ่ะโอเคครับ ได้มาอีก 7,440 บาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หมุนกันต่ออีก 8 รอบ เอ้ยเหลือ7รอบแล้วนะเพื่อนๆ พูดผิดนะ แล้วก็ได้ตัวคูณมาเป็นคูณ 14 นะคะเพื่อนๆ ตัวคูณเพิ่มอีกแล้วกลายเป็นคูณ 16 แล้วก็คูณ 16 เข้าไปเป็น 6,000 กับอีก 80 บาท คูณอีกแล้วครับ ได้มาอีก 960 อ่ะโอเคครับ mega win 7,000 กับอีก 40 บาทนะคะเพื่อนๆ มาครับอีก 4 รอบกับคูณ 16 ได้เป็นตัว K คูณ 16 เข้าไปได้ 3,840 บาทนะเพื่อนๆ โอเคหมุนกันต่ออีก 3 รอบนะครับ แล้วก็คูณเข้าไปอีกได้มาอีก 540 ซูชิครับ ได้มาอีก 2,160 บาทนะครับ แล้วก็คูณ 18 เข้าไปได้มาอีก 720 บาท โอ้โห 3,400 กว่าบาทเลยนะเพื่อนๆ นี่มาอีกแล้วคูณเข้าไปอีกได้มา 4,320 โอ้โห ยังไม่หมดนะ โอ้โห สุดยอด big win รอบนี้ได้มา 5,920 บาทนะคะเพื่อนๆ มาโอเคครับ คูณ 20 อีก 1 รอบครับเพื่อนๆ รอบสุดท้ายและท้ายสุดก็ได้มาเป็นคูณ 28 ได้มาอีก 4,200 บาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคูณ 30 อ่ะโอเคได้มา 4,200 บาทนะครับสำหรับ big win นะ จบไปแล้วนะครับสำหรับไม้นี้ได้มา 3,100 31,860 พูดผิดพูดถูกกันหมดแล้วนะ โอเคครับ เราก็พอกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ คือว่าวันนี้เรามีทุนมาที่ 22,700 นะ ตอนนี้ก็ได้กำไรประมาณ 12,000 ถึง 13,000 นะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ซื้อไปไม้ละ 7,500 นะ ก็คือว่ากำไรก็พอได้อยู่นะคะเพื่อนๆ อ่ะโอเคครับ ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้นะคะผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ